พอยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าตอนนี้เรากำลังมีความสุข เสียใจ หรือผิดหวัง ทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เพราะบนโลกนี้มีสองด้านเสมอ มีพบก็ต้องมีจาก มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีผิดหวังก็ต้องมีสมหวัง ไม่มีใครที่จะโชคร้ายตลอดไป และไม่มีใครที่โชคดีไปได้ตลอด จังหวะชีวิตและเหตุการณ์ต่างๆที่เราเจอ จะทำให้เรารู้ว่ายังเหลือใครที่อยู่ข้างๆเราบ้าง และควรที่จะเก็บรักษาคนแบบไหนให้อยู่ในชีวิตของเรา เราต้องขอบคุณวันแย่ๆที่ทำให้รู้ว่าแค่บางวันที่มันดีอ่ะ มันก็มีค่ามากๆแล้ว เชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีสิ่งที่อยากทำ ถึงปลายทางจะยังอีกไกล แค่ระหว่างทางเรามีความสุขที่ยังได้มีเวลา